ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง TikTok และ Facebook แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม W เอ้ย <laughs> cut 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 สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming นะฮะ กับเกม Pro Evolution Soccer ปี 2014 นะฮะ หรือว่า PES Winning นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ฮะศึกแดงเดือดนะฮะ ไม่รู้จะแดงเดือดหรือแกงจืดก็ไม่รู้นะฮะ แมนยูฮะ จะบุกไปเยือน Liverpool ถึงถิ่นเลยนะครับผม ใช่ไหม น่าจะใช่นะ หรือไม่ก็แมนยูฮะ เล่นในบ้านเจอกับ Liverpool นะ อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน น่าจะเล่นในบ้านนะแมนยูถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ มา ก็ แมตช์นี้ฮะ คือต้องบอกก่อนว่ามีความสำคัญฮะ ต่อทั้งสองทีมนะฮะ Liverpool ตอนนี้คือยังเรียกว่ายังไงดีล่ะ Liverpool ตอนนี้คือยังไม่แพ้ใครนะฮะ ขณะที่แมนยูฮะต้องชนะเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากจะเซฟโอเล่ต่อนะฮะ ซึ่งผมก็อยากจะเซฟโอเล่นะฮะ <laughs> อยากให้แกอยู่นานๆนะฮะ อะไรประมาณนี้นะฮะ มา เดี๋ยวเลือกสนามให้ก่อนนะแป๊บหนึ่ง มันไม่มี นี่โอลด์แทฟฟอร์ดไปเลย มา ก็อย่าลืมนะฮะ เข้ามารับชมคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ เวอร์ชันนี้ยังมีแดนนี่เวลเบกเลยนะโรบินฟานเพอร์ซี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็น PES เวอร์ชั่นสุดท้ายนะที่ลงให้ PSP นะฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของพวก Play 3 Play 4 อะไรพวกนี้แหละนะครับผมในเวอร์ชั่นแบบมือถือนะฮะ ขณะที่ Liverpool นะฮะ ยุคนั้นก็ยังมีสตีเฟนเจอราร์ดอยู่นะครับผม มา cutscene นานเหลือเกินนะฮะ มาครับ
It's John Champion and Jim Beglin on commentary duty, and a warm welcome to you all.
โอ้มี เสียง commentator ด้วย
Hi, John. I can tell you, I'm absolutely delighted to be here.
เหรอ ผมลืมตัดเสียงนะ ไม่เป็นไร ละกันเดี๋ยว
Of note before we get underway, Jim? Well, John, this could really come down to who finds their rhythm first.
มันพากย์เสียง ทับกันได้ อยู่นะฮะหรือ ไม่งั้นเดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนละกัน
No shortage of support for either team as the game gets up and running amidst huge expectations.
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นแดงเดือดที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะฮะ ทีมหนึ่งนี่มีประวัติที่แบบว่าค่อนข้างที่จะโฉดฉกรรจ์อย่างยาวนานนะฮะ ในศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะ ขณะที่อีกทีมหนึ่งนี้เพิ่งขึ้นมาได้ไม่นานนะฮะ เหมือนประมาณแบบว่าเพิ่งมาเก่งในยุคหลังๆนี่เองนะฮะ มา แมนยูมีวิดิตเฟอร์ดินานด์นะฮะ ขณะที่ Liverpool ฮะ สเคอร์เทลคารักเกอร์อะไรพวกนี้นะ มาครับ Liverpool ในชุดดำครับ ขณะที่แมนยูชุดแดงขาวนะฮะ เริ่มเกมกันครับ สตีเฟนเจอราร์ด โอ้โห โดนแย่งไปแล้วฮะ มา โรบินฟันเบอร์ซี่โดนเจอราร์ดแย่งไปครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้คือเกม ถ้าดูเกมฟุตบอลนะค่อนข้างจะมาแรงใน อุ้ยอาร์สปาร์ตฮะ สองไกลลูกนี้ข้ามคานไปไกลมากฮะ โอ้โห วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ฮะนะ ก็ช่วงนี้อย่างที่บอกครับ มีทั้งฟีฟ่า 22 นะ ก็ถือว่าเป็นเกมใหม่ที่แบบ มาได้เดือน 2 เดือนแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะฮะ มีสุ่มเกลือสุ่มอะไรกันซึ่ง หลายๆช่องเขาทำกันใช่ไหม ส่วนช่องของผมไม่มีคอนเทนต์แบบนั้นฮะ เพราะว่าคือ ด้วยเรื่องอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างที่ไม่มีนะฮะ แล้วก็ไม่พร้อมนะครับ อย่างมากคือก็รีวิวเกมมวยปั้มเกมบอลอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งขอให้เพื่อนๆได้เข้าใจในส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับผม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรื่องอุปกรณ์หรือว่าเรื่องของ ความพร้อมต่างๆเหล่านี้มีนะฮะ ซึ่ง แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมาจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน โอ้โห ลูกนี้เดนนี่เวลเบกฮะ ยิง โอ้โห ออกนอกโอลด์แทฟฟอร์ดไปเรียบร้อย <laughs> นักเตะที่ได้รับฉายาว่าเทพเจ้านะฮะ โอ้โห เอากระตกหนึ่งทีฮะ เกมก็ยังเหนื่อยๆเฉยๆนะฮะ ก็ตามภาษานะฮะ แมตช์ หยุดโลกนะ ประมาณนี้ มา จังหวะนี้แรนกิกเอาแล้ว โอ้ย แล้วลูกนี้ยังไง โอ้โห ยังขุกขิกหน้าประตู เกรนจอห์นสันฮะ ต้องเตะทิ้งออกข้างไปก่อน เป็นลูกเตะลูกทุ่มครับของทางแมนยูแล้วจังหวะนี้ โอ้โห เจอราร์ด ไปแย่งมาได้จากทอมเคเวอรี่ฮะไปหวดทิ้งยาวออกไปก่อนฮะ ลูกทุ่มของแมนยูอีกครั้งหนึ่งครับแรนกิกเปิดมาฮะ มงสกัดไว้ได้แต่ยังไม่พ้นครับ แถว2แรนกิกโดนเตะ กรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบครับ เคเวอรี่โดนจอห์นสันเสียบอีกที โอ้โห คราวนี้ไม่ฟาวแล้วฮะ แต่ว่า โอ้โห กลายเป็นแมนยูฮะ คุมเกมอยู่ฝั่งเดียวเลยตอนนี้แล้วเปิดมาแล้ว โอ้โห มงชัก น่าจะเวลูนี่นะฮะ เมื่อกี้โมงข้ามคะชนคานอย่างจังเลย
Sailing across the face of the goal.
ลูกเตะมุมฮะ เปิดมาก็ไม่มีอะไร แถว2ยังมีอยู่แล้ว ยิงไกลลูกนี้ทอมเคเวอรี่ฮะ
He's having a go. That was going off to the right.
ดูกันอีกทีนึงครับทอมเคเว
Well, he didn't really get hold of that one.
อรี่ปั่นลูกนี้
It was a weak effort in the end.
ไม่ได้ไกลเคียงเลยฮะ แต่ลูกที่น่าได้เมื่อกี้ฮะ โอ้โห เวรูนี่หรือเปล่านะฮะ โมงชนคานอย่างจังเลย
Welbeck.
เอ๊ะเดี๋ยว มีเวรูนี่หรือเปล่านี่
Philippe Coutinho.
<laughs> ผมก็เซาซีซัวเรียกเนาะ
Gerrard.
น่าจะไม่มีนะเวรูนี่อ่ะ
Lucas.
น่าจะเป็นฟานเพอร์ซี่มากกว่านะฮะเมื่อ กี้
Into those safe hands.
เดี๋ยวภูได้บุกมาบ้างฮะ แต่บอลยังเข้ามือเดกีอา
Carrick. Giggs.
2014 ปีนี้ 2021 ก็ประมาณ 7 ปีแล้วนะฮะ นักเตะที่ถ้าดูใน ตอนนี้
Surely he can't miss from here.
ที่ยังอยู่ในทีมนะฮะ
He's had a real go.
ยังอุ้ย ลูกนี้ทอมเคเวอรี่อีกแล้ว
What an effort that was.
ได้ส่องไกลฮะ ลูกนี้แต่ว่าเฉียวคานไปนิดเดียวเท่านั้นเอง อย่างนักเตะแมนยูที่ยังอยู่ในทีมตอนนี้นะ เท่าที่ดูก็คือทอมเคเวอรี่ฮะ แต่ช่วงนี้ก็บาดเจ็บนะฮะ รวมไปถึง ดาวิดเดเกอานะฮะ ผู้รักษาประตูนะครับ ขณะที่ของลิเวอร์พูลนี่รู้สึกว่าจะมีแต่กัปตันทีมนะ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะฮะ ที่ยังอยู่กับทีมในชุดนั้นนะครับ 7 ปีเนี่ย นอกนั้น ก็ไม่ retire ก็โดน
Plays it to the keeper. Steals it.
ไม่ retire ก็ย้ายทีมออกไปนะ ครับผม
He chooses the option of the back pass.
แล้วอุ้ย มิโยเล่เล่นโอ้โห
Oh, sturdy defence.
เล่นหวาดเสียวมากเมื่อกี้
Carrick.
มา คาริกครับ
Evra.
ไหลให้เอฟล่า
Ferdinand.
เฟอร์ดินานด์
Carrick.
คาริก แรนกิกส์ ไหลมาแดนนี่เวลเบกฮะ เวลเบกยังไงซิ เปิดมาไม่มีใครฮะ
Swung into the middle.
บอลแถว2ฮะ อีโกอัสปาส
Philippe Coutinho.
ฟิลิปเป้คูตินโญ่โอ้โห ยุคนั้นยังอยู่กับทีมอยู่เลยนะ
Evra.
มาเปิดมา แต่เกมนี้ผมไม่เห็นลุยส์ซัวเรสนะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นสำรองนะฮะในปีนี้ มา
Now seeking to get
จอร์แดนเฮนเดอร์สันเปิดมาไม่ตรง ไม่มีใครฮะตรงนั้น ลิเวอร์พูลเริ่มสวนมาบ้างแล้วครับ
Another 5 minutes remaining before half-time, and the game is
เจอราร์ด อัสปาส โคเซ่เอนริเก้ เอนริเก้เปิดมาไม่มีใครเอ้าแล้วเรียบร้อย 1-0 โอ้โห สตีเฟนเจอราร์ดครับ
Oh,
โอ้โห
himself.
He looked around.
เอาแล้วไง โอ้โห แมนยูบุกทั้งนานครับ Liverpool สวนตูมเดียวเข้าประตูไปเลย
More you can say about him is
โอ้ดูอีกทีครับ โคเซ่นิเก้เปิดมาแล้ว โอ้โห
great goal.
แลนกิกฮะ ผู้ร้ายเต็มๆฮะมงติดเฟอร์ดินานด์แล้ว โอ้โห
Woken everyone in the neighbourhood.
ตรงนั้นมีทางด้านของ สตีเฟนเจอราร์ดอยู่ฮะ โอ้โห ลูกนี้ ไม่ล้ำหน้านะครับ เพราะว่าโดนกองหลัง มีตัวสอดให้กองหลังนะฮะ ไม่ล้ำหน้าแน่นอน
Cleverly.
โอ้โห กลายเป็น Liverpool ครับ มาได้ในช่วงนาทีท้ายของครึ่งแรกครับ
Carrick. Giggs.
มา
Carrick.
แมนยูครับ เชียร์ฝั่งไหนแฮชแท็กกันมาได้นะฮะ Liverpool หรือแมนยูนะครับผม
On the board.
ครึ่งแรกทด2นาทีเท่านั้น สเตอร์ริดม้วนไปม้วนมาโดนชนครับ แมนยู แต่ก็ยังไม่ดีพอฮะ เอาเจอราร์ดม้วน แล้ววิ่งชนบอลกันมา ได้ไหมที่แมนยูแล้วจบครึ่งแรกเลยครับ
Well, the first half hour of this
กลายเป็น Liverpool ครับที่ขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่1-0นะครับผม
Tight old game this.
ได้ประตูจากสตีเฟนเจอราร์ดนั่นเองนะฮะ PES เวอร์ชันนี้มีไฮไลท์ด้วยนะ ซึ่งเท่าที่ดูนะฮะ อันนี้ไม่ตรงกรอบนะฮะ เอาแล้วผมจะ อ๋อ มันต้องกด เอากดไปเลย <laughs> โอ้โห แมนยูครับ โอกาสยิง4ฮะ ไม่ตรงกรอบขณะที่ Liverpool ยิง2ตรงกรอบ1เป็นประตูเลยนะฮะ เปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่ 55-45 นะฮะ แมนยูครองบอลเยอะกว่า แต่เป็น Liverpool ที่ขึ้นนำก่อนครับ
First half, but I
1-0 ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ
45 minutes.
มาอีก 45 นาทีที่เหลือครับ มาดูกันว่าแมนยูจะทวงประตูตีเสมอได้ไหม หรือว่าจะเป็น Liverpool ฮะ
Solid clearance.
ที่จะย้ำชัยไปอีกรอบนะครับผม จริงๆ คลิปแรกที่ทำ PES มารู้สึกว่าจะเป็นแดง
Ferdinand.
ผมไม่มั่นใจว่าแดงเดือดหรือว่าแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะฮะ น่าจะแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะที่ผมทำอะยุคที่ว่าโรนัลโดกลับถิ่นมานะครับ มาเมาส์ซะเยอะฮะ ไม่ค่อยพากบอลเท่าไหร่นะครับ มา วาเลนเซีย ม้วนไปม้วนมาฟิลโจน วาเลนเซีย อุ้ยปล่อยมายังมีแถว2ฮะ สกัดทิ้งออกข้างไว้ก่อนครับ เป็นลูกทุ่มของทางแมนยู ไมเคิลคาริกฮะ ไม่ผ่าน โดนลูคัสเลว่าฮะ
Sturridge.
นี่ก็อีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าจะหายไปเลยนะฮะ ไม่รู้ว่า retire ไปหรือยัง ไหลมาลูกนี้สเตอร์ริดไม่ตรงกรอบ
Welbeck.
ไม่ตรงเพื่อนฮะ เมื่อกี้ สเตอร์ริดตอนนี้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนี้น่าจะยังเป็น free agent อยู่แล้ว โอ้ย จังหวะนี้เจอราดแม่ แล้วสเตอร์ริด 2-0 ไปเลย โอ้โห
It's a two-goal lead now.
กำลังจะบอกว่า โอ้โห นักเตะคนนี้
He is such a handful for
โอ้โห เป็นนักเตะที่
stopping scoring.
ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบ SAS ครับ จับคู่กับหลุยส์ซัวเรสแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ยิงประตูที่ 2 ให้กับลิเวอร์พูลนำแล้วครับ 2-0 เจอราร์ดฮะ ลูกนี้ โอ้โห เป็นวิดิตฮะ สกัดบอลเอฟล่าฮะ สกัดมาแล้ว โอ้โห สเตอร์ริดวิ่งนำ แล้วก็ยิงเลยฮะ สวนตัวดาวิดเดเกอา ฟิลโจนพยายามฟ้องล้ำหน้านะฮะ แต่ว่าไม่เป็นผลฮะ
Cleverly.
โอ้โหลิเวอร์พูลนำแล้วครับ 2-0 ฮะ นาทีที่ 56 เท่านั้นนะครับ โอ้โห
Philippe Coutinho.
ไม่รู้ว่า save โอเล่กันหรือเปล่านี่นักเตะฮะ <laughs> นักเตะเหมือนจะไม่ save แล้วครับ ตอนนี้มาลูคัสเลว่า โอ้โหแหวกมาได้ แล้ว โอ้โห ตายตอนจบฮะแม่ มา เอฟล่า ฟิลโจน เกมนี้เป็นแบ็คขวานะฮะ แล้วเลี้ยงออกไปเอง โอ้โห เปลี่ยนตัวเลยครับ เวนรูนี่ฮะ เข้ามาแทนทางด้านของทอมเคเวอรี่นะฮะ เกมนี้ได้ยิงเยอะอยู่เหมือนกันครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ตรงกรอบนะฮะ ทอมเคเวอรี่ มา
Sit forward.
แล้วเปิดมา โดนซ้อนสองฮะ สเตอร์ริด
Rooney.
แล้วรูนี่ฮะ เหมือนจะเปลี่ยนแผนหรือเปล่า แล้วจังหวะนี้ โอ้โห เปิดยาวไปฮะ เข้ามือ DKR เลย
Carrick.
ก็น่าจะช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ ตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับผม ที่จะเป็นศึกแดงเดือดนะฮะ หาชมได้ทาง True Vision นะฮะ
Vidic.
ซึ่งใครมีกล่องหรือว่า
Good opportunity for a cross.
สามารถซื้อแพ็กเกจได้นะฮะ ของ True ID นะครับผม ก็ใครที่ใช้ True Move อะไรพวกเนี้ยก็ หาซื้อกันเอาได้เลยนะครับผม ซื้อแพ็กเกจดูในแอปอะ True ID อะไรพวกนี้นะครับผม แต่ถ้าสายฟรีหน่อยก็อาจจะ
Henderson.
สายฟรีหน่อยก็อาจจะเป็นแบบว่าดูใน YouTube ที่ มีพวกนักพี่ๆนักพากย์เขาพากย์นะฮะ
Approaching the last
ซึ่ง
15 minutes of the game.
ช่วงนั้นจะไม่ค่อยมีบอลเท่าไหร่นะ อย่างผมนี่ชอบ Liverpool ใช่ไหมก็ชอบดูแบบ คนเชียร์ Liverpool ฮะ แล้วโอ้โห แมนยูเปิดมาไม่ตรงกรอบฮะ คือผมชอบนักพากย์ใช่ไหมผมก็ชอบแบบ
Philippe Coutinho.
ดูฟังนักพากย์พากย์ที่เป็นแบบไม่เป็นกลาง <laughs> อะไรอย่างนี้นะฮะ <laughs> มาเปลี่ยนตัวครับหลุยส์ซัวเรสแทนแดเนียลสเตอริดครับ ขณะที่หลุยส์นานี่ฮะแทนไรอันกิกส์
Discuss this before the game because it's hard to
ผู้ยิงประตูที่ 2 ให้กับทีมฮะแม่ดานิเอลสเตอริดฮะ แล้วส่งหลุยส์ซัวเรสครับ ตัวนี้ก็จี๊ดจ๊าดดีเหลือเกินแหมมาถึงก็ ทำให้คู่แข่งฮะต้องตัดเตะตัดทิ้งไปก่อน อาสปาร์ตโอ้โหแหวกมาได้มาแล้วฮะ เปิด แล้วโอ้โห ซัวเรสจะตีลังกายิงเลยโอ้โหใจคอฮะ แม่
Volley from the cross and he's just failed.
10 นาทีสุดท้ายครับ เกมที่ เอลแทฟฟอร์ดนะฮะ Liverpool ฮะนำแมนยูอยู่ 2-0 นะครับ ได้ประตูจากสตีเฟนเจอราร์ดแล้วก็แดเนียลสเตอริดนะฮะ มาเวนรูนี่ครับ รูนี่อยู่ที่บอลแล้วปาดมาแล้วเรียบร้อยฮะ โอ้โห ไล่มาแล้วครับ 1-2 ลุยส์นานี่ฮะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ ลงมาแทนไรอันกิกแป๊บเดียวเท่านั้นครับ โอ้โห ไล่ตามตีไข่แตกมาได้แล้ว โอ้ลูกนี้ปล่อยง่ายไปฮะ โอ้โห
Sounds like
รูนี่ไหลมาครับ แล้ว
is running thin.
โล่งๆเลยฮะ โอ้โห โคโรตูเร่ โอ้โห ลูกนี้พลาดฮะ แล้วข้างในไม่มีใครฮะ ปล่อย นานี่ยืนคนเดียวฮะ โล่งๆยิงเข้าไป นาที 82 ครับ แมนยูไล่ขึ้นมา 1-2
Lucas. Philippe Coutinho.
ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ฮะ โคเซ่ เอนริเก้
And they've really stepped up the pace here.
เปิดมาไม่ตรงกรอบฮะ
The defender did well there to
ยังเป็นเตะมุมของทาง Liverpool ฮะ
out for a corner. It's
เปลี่ยนตัวครับ โจอันเลนฮะ แทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันฮะ คนที่2ของทีมครับ
He knows he really
เท่ากับว่าเปลี่ยนกันไปแล้วคนละ2คนนะครับผม ทีมละ2คน
Drives into the middle.
เปิดมาแล้วเรียบร้อยครับ 3-1 สตีเฟนเจอราร์ด โอ้โห
Accepted. Some aplomb.
โอ้ย แมนยูเพิ่งตามตีเสมอได้ไม่นานครับ โอ้ เจอราร์ดมาโมงลูกนี้ฮะ ประตูที่2ของเจ้าตัวครับ เปิดมาแล้ว โอ้โห ขึ้นโขกคนเดียวเลยครับ
It looked worryingly easy.
เดี๋ยวนะ ใครนี่ ใครเปิด <laughs> เปิด โอ้โห แล้วโมง โอ้โห ติดเซฟเดเกียฮะ แต่ว่า โอ้โห ต้านทานไม่ไหวฮะ เปลี่ยนตัวอีกฝั่งละคนนะครับ เมื่อกี้ 5 นาทีสุดท้ายฮะ ก่อนทดเวลาบาดเจ็บ แมนยูยังตามอยู่ 1-3 ฮะ
Luis Suarez.
โอ้โห พี่ขิงแก่ของเรานะครับเหมาคนเดียว 2 ประตูฮะ
That won't be making it through.
มา
Nani. Evra.
ไอชุดดำๆอย่างเงี้ยคือ <laughs> เป็นชุดที่ Liverpool บุกมานำบุกมาชนะแมนยู 4-1 นะฮะ
Away.
แต่ยุคนั้นจะเป็นเจอราร์ดกับตอเรสนะ
Gerrard.
มาเจอราร์ดครับ มีลุ้นแฮตทริกฮะในเกมนี้ วิ่งมาแล้วโอ้โห เหนื่อยบ้างปะเนี่ย
Looking for width.
ช่วงนั้นอายุ 30 กว่าแล้วเปิดมาจังหวะนี้ซัวเรสโมงไม่ตรงกรอบ
Too much elevation on the
โอ้โห
ball.
Well, that was a nice ball
ดูอีกทีเจอราร์ดเปิดมาครับ แล้วซัวเรสได้ขึ้นโขกฮะ แต่ว่าไม่ตรงกรอบ โอ้โห กลายเป็นแมตช์ที่สนุกใช้ได้อยู่เหมือนกันครับผม แต่ท้ายที่สุดแล้ว
There is the referee's whistle for
กลายเป็น Liverpool ฮะที่เอาชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 3-1 ฮะ
here their skins today.
เจอราร์ด2 ประตูครับ
Absolutely fantastic performance.
และก็ ทางด้าน ของ
Have done their manager proud.
แดเนียลสเตอริดครับ 1 ประตูขณะที่ แมนยูฮะตีไข่แตกจากทางด้าน ของ
Work ethic like that and add on their
ลุยส์นานี่ นั่นเอง นะครับ
show, you have to say the win was fully deserved.
ผม นะ
And that's the end of tonight's broadcast from me, John Champion,
ใช่ จังหวะนี้หรือเปล่านะที่ว่าโหม่งชนขาด
my co-commentator Jim Beglin.
นี่โอ้โหชนเสา เต็มๆเลย
Very good evening to you.
ดูกันอีกทีน่าจะโรบินฟานเพอร์ซี่ฮะแม่โหม่งชนเสาเต็มๆแล้วก็ประตูแรกฮะสตีเฟนเจอราร์ดครับนาทีที่41ลูกนี้เปิดมาแล้วชนแรนกิก เข้าทางทางด้านของเฟอร์ดินานด์แล้วเป็นเจอราร์ดฮะเก็บตกแถว2ได้ยิงลูกนี้ นะฮะ แล้วก่อนที่ครึ่งหลังครับนาทีที่56ดานิเอลสเตอริดฮะ ลูกนี้ โอ้โห เอฟล่าฮะสกัดบอลไปเข้าทางดานิเอลสเตอริด ได้ซัดลูกนี้โอ้โห 2-0 ฮะ ก่อนที่ครึ่งละนาทีที่82ครับเวนรูนี่จะแอสซิสต์ครับให้ทางลุยส์นานี่ฮะ ไล่ตีไข่แตกขึ้นมาเป็น1-2ลูกนี้ต้องชมหลุยส์นานี่ฮะแล้วก็ชมความ เรียกว่ายังไงอะ โอ้โหชม เวนรูนี่ฮะที่ลากเลื้อยมาแต่ว่าข้อผิดพลาดของ Liverpool ที่ปล่อยให้ ทางด้านของนานี่ฮะได้ยิงแล้วก็ประตูสุดท้ายครับโจนเลนเปิดมุมขึ้นมาแล้วเจอราร์ดโมงติดเซฟ เดเกอาเข้าประตูไปนะครับในนาทีที่85นะฮะ ก็นี่เป็นการพากมันๆแบบคร่าวๆนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม ก็คืนนี้แมนยูกับ Liverpool เตะกันนะครับ หาดูกันได้ทาง TrueID เนาะ หรือว่าตาม YouTube ที่นักพากย์เชียร์กันนะครับผม ก็อย่าลืมนะฮะ ถ้าอยากให้ผมเล่น PES นะครับผมแบบ ไหนนะฮะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ หรือว่าอยากจะให้ทำอย่างอื่นก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ